คำถามที่สิบเอ็ด ครั้งที่หกสิบสี่ ตอบปัญหาคุณทราย ถึงข้อที่แปดให้ตัดวัฏสงสาร ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังได้เลยนะเจ้าคะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคนนะ ตัดวัฏสงสารให้ได้ คราวที่แล้วมาพูดถึงการบำเพ็ญบารมีพระชาติสุดท้าย นะสิบชาตินะ ให้ปฏิบัติสี่ข้อแรกก็คือทานบารมี พระเวสสันดร ศีลบารมีภูริทัต เนคขมะบารมีคือพระเตมีปัญญาคือมโหสถ ไอ้ทานเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น เริ่มต้นก็ทานสิ่งของ ทางสูงสุดคือทาน ธรรมะ เรียกว่าจาคะ เป็นสัมปรายิกตประโยชน์ ประโยชน์ในภพหน้าเบื้องหน้าชาติหน้า คือศรัทธา เราศรัทธาอยากจะหลุดพ้นจากอะไร เราก็ ศรัทธาตั้งเป้าหมายไง เราก็มีศีลเวรมณีจากสิ่งที่เราชอบ เราก็จาคะไอ้สิ่งที่ไปติดไปยึดไปผูกพันออกมา เราจะเกิดปัญญา เห็นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งเราไปติดไปยึดไปผูกพันนะปัญญาก็เกิดขึ้น นึกถึงสิ เธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย มองไปมองไปดิ มันไม่มีอะไรเลย ทุกวันนี้มันไม่มีอะไรเลย นะ แต่ตอนที่มันจะผ่านมาปัจจุบันเนี่ย มันมีทุกที แต่พอผ่านไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย ในเอาความสุขมาตั้งมันไม่ได้หรอก เพราะงั้นคนที่ไม่อยากจะ ทานสิ่งเราติดยึดผูกพันออกไป เขาก็พระเจ้าบอกว่า สัพพะทานังธรรมานังชินาติ การให้ทำเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง นอกจาก ทานสิ่งของโอ้เด็กๆ ต้องทานธรรมะสิ ย่อมชนะการให้ทั้งปวง พระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น จริง เขาก็พิมพ์หนังสือแจก ก็ให้ทำเป็นทานแหละ พิมพ์มาเยอะแยะมากมาย อาตมาได้รับแจกมาเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะว่าไง บางเล่มนี่ไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะ แจกแจกก็ไม่อ่านกันหรอก แล้วกระดาษก็เลอะเสียเศรษฐกิจหมด คิดดู พิมพ์หนังสือเล่มราคาเท่าไหร่ ให้พันนึงอะ กับการเธอสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ย อะไรมันมากกว่ากัน แน่นอนไอ้พันหนึ่งเล่มหนึ่งมันน้อยกว่าแน่นอน ทานธรรมะเป็นทานคือสิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันต่างหากล่ะ ให้ทำเป็นทานเอาจาคะออกไป นะเอามันออกไป ย่อมชนะกว่า ที่จะเป็นวัตถุทานหรือเงิน แต่ มันข้ามวิมุตติหลุดพ้นเลยนะ เอาไปพิมพ์หนังสือแจก มาเห็นไหม มันเหมือนกับไม่เหมือน เพราะอะไรเพราะคนไม่อยากจะจาคะไอ้สิ่งติดยึดผูกพันออกไปชอบไงชอบเงินมากๆเขาไม่อยากจะจาคะเงินออกไป ก็เลยพิมพ์หนังสือแจก ทำอะไรไป แต่เงินก็จะเอามามากๆเนี่ย เพราะงั้นเข้าใจให้ถูกต้อง อีกอันหนึ่งที่อาตมาคราวก่อนพูดว่า สัตบุรุษเขาไม่ การไปเที่ยวเนี่ย มันเป็นอบายมุข สัตบุรุษไม่ชอบไม่ไม่ชวนใครไปเที่ยวหรอก พุทธเจ้าไม่เคยชวนใครไปเที่ยว ท่านไปสอนนะเดินไป ไปสอน เพื่อให้คนรู้สัจจะความจริงของชีวิตไม่ได้เที่ยว นะ จนท่านปรินิพพาน เขาบอกเฮ้ย ไปอินเดียสิไปปากีสถานสิ จะได้บุญ ไปสังเวชนียสถานสี่แห่งสิ ที่ประสูติ ตรัสรู้ แสดงธรรมครั้งแรกแล้วก็นิพพาน ไปสิจะได้บุญมาก คนเฒ่าคนแก่ก็เสียเงินไป นี่ก็เห็นไม่มี คนที่ทางธรรมะเนี่ย ระดมคนไปเที่ยว อินเดีย ปากีสถานให้เตรียมเงินไว้ แล้วก็ไปเหนื่อยไปเสียเงิน เธอมีเงินเยอะเธอเอาเงินไปแจกคนยากคนจนตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี เรายังจะเอาเงินไปทิ้งไปอีกอะ น่าเสียดาย เอามาดูมาดูคำแปลสังเวชนียสถาน มันมีคำว่าสังเวช สอแม่กาดงอสองสระเอวแหวนชอช้างสังเวช สังเวชนีนอนหนูสระอียอยักษ์สถาน คือสถานที่ประสูติ นะ ที่ลุมพินี ตรัสรู้ ที่พุทธคยา ที่โคนต้นโพ ปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปริทายวัน และปรินิพพานที่สารนาถ สี่แห่ง สังเวชเนี่ยความหมายจริงๆคือให้เราเกิดความสลด คือเกิดความสังเวชนะ ให้ตระหนักถึงความจริงของชีวิต เพื่อให้เราได้เตือนเราว่าอย่าประมาท นะ ให้เรากระตุ้นเราให้เราได้เตือนใจ นึกขึ้นให้ถึงธรรม ตระหนักว่า เราควรจะทำความดีถอนตัวมาจากความเพลิดเพลิน หลงระเริงอย่าปล่อยตัวให้มัวเมาประมาทนะ ให้เกิดสังเวชสลดใจแบบนี้ ทีนี้สังเวชนียสถานดูสักสี่แห่งสิขนาดพระเจ้าสิดูสิ ขนาดเป็นเจ้าชายจะเป็นกษัตริย์นะ ขนาดประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ก็บนดินทั้งนั้นแหละ ประสูติก็บนดิน ตรัสรู้ก็บนดินแสดงธรรมก็บนดินปรินิพพานก็บนดิน เอาอะไรไปไม่ได้เลย ขนาดเป็นเจ้าของศาสนา ตัวเราเองก็เหมือนกันเอาอะไรไปไม่ได้ นอกจากความวิมุตติหลุดพ้นนิพพานเท่านั้นที่จะเอาไปได้ นะ เพราะงั้น เธอไม่ต้องเป็นต้องไปเสียเงิน เธอเกิดสลดสังเวชเดี๋ยวนี้ แล้วเริ่มปฏิบัติเดี๋ยวนี้เธอก็ได้บุญเห็นเห็นแล้ว นะ นี่ให้เข้าใจ ทานศีล อาตมาเคยตอนหนุ่มๆฟังคณะเกศทิพย์เนาะ เขาแสดงสิบชาติเนี่ย มันก็ฟังโอ้สนุก พระเวสสันดรภูริทัตเป็นยังไงพระเตมีเป็นยังไง พระปัญญามโหสถเป็นไงอาตมาจะไม่อธิบายนะมันจะ เอาสั้นๆนะ ให้เธอปฏิบัติทาน แล้วก็ศีล ศีลนี่ก็เวรมณีเวรมณีคือไอ้สิ่งที่เธอชอบทานออกไปใช่ไหม เนกขัมมะก็คือ ออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน นะ แล้วจะเกิดปัญญา ถ้ามีหมดกามหมดพยาบาทก็หมดโมหะ ทีนี้โดยใช้อะไร เราปฏิบัติเนี่ยเราเราใช้อะไรในการปฏิบัติ ใช้ วิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน วิริยะก็มหาชนกไง เพียรอยู่ไหนความเพียรอยู่นั่นจนกว่าจะบรรลุผลขันติต้องใช้ความอดทนจันทกุมาร สัจจะคือ สิ่งเข้าหาสัจจะสิ่งที่รู้ดีมีถูกเป็นเที่ยง รู้ได้ มีคุณค่าถูกต้อง รู้ดีเป็นสิ่งที่ดีรู้ดีมีมีคุณค่าถูกต้อง เป็นไปได้พ้นทุกข์เป็นอมตะ เนี่ยนะ เข้าหาสัจจะ อธิษฐานคืออธิแปลว่ายิ่ง ตั้งจิตอธิแปลว่ายิ่ง ทำจิตให้ยิ่งยิ่งตามฐานะของเรา นะ ผลคือ เราก็จะเกิดเมตตา ใช่ไหม ปฏิบัติสี่แล้วบำเพ็ญห้าสี่แล้วผลก็เกิดเมตตาบารมีเป็นภพละเป็นพรหม แล้วก็จบที่อุเบกขา จุดพักและวางแล้ว นะ เนี่ยมันเป็นบารมี นะสิทัศ ทีนี้ <coughs> มาดูเป้าหมายทั้งหมดธรรมะพระเจ้าที่แสดงที่สัตว์ทรงสอน เอากีฬานสูตร พระธรรมที่สิบแปดข้อเจ็ดสิบสี่หน้าหกสิบเจ็ด ภิกษุป่วย พุทธเจ้าก็ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมก็เลยบอกว่า โอ้ยท่านป่วยหนักไม่ไหวเลย ยังไม่สบายใจไม่สบายใจที่ ที่ที่ที่ ที่เราเนี่ย ยังไม่รู้ทั่วถึงธรรมของพระองค์เลย อ้าวแล้วเธอบวชทำไมบวชเพื่อคลายกำหนัด เออนั่นแหละทำทั้งเราแสดงหมดทั้งหมดเนี่ย สี่สิบห้าพรรษาเนี่ย ก็เพื่อมีความหมายเพื่อคลายกำหนัดบรรทัดที่สิบสี่ หน้าหกสิบเจ็ด เล่มสิบแปดข้อเจ็ดสิบห้าหน้าหกสิบเก้า ธรรมะทั้งหมดแสดงเพื่อความดับสนิทโดยความไม่ยึดมั่นบรรทัดที่สิบสอง สัพพะ หุอภิกขุสูตรเล่มสิบแปดข้อที่แปดสิบเอ็ดหน้าเจ็ดสิบสี่ ประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออะไรเพื่อกำหนดรู้ทุกข์จากออนอกอใน ทวารนอกทวารในเนี่ย บรรทัดที่สิบสอง กิมัตถิยสูตรพรหมจริยสูตรนะ กิมัตถิยพรหมจริยสูตรเล่มสิบแปด ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสองหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหก กับเล่มสิบเก้าข้อห้าหน้าแปด ถ้าใครถามเธอว่าเธอประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออะไรให้ตอบเลยว่าเพื่อกำหนดรู้ทุกข์ นะ วิธีที่จะกำหนดรู้ทุกข์ก็คืออริยมรรคองค์แปดต้องมีสัมมาทิฏฐิ จำได้ใช่ไหมมรรคแปดต้องจำไม่ได้เลยมรรคแปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจากัมมันตะอาชีวะเธอต้องจำให้ได้ ทีนี้ถ้าเราปฏิบัติเนี่ยนะเล่มสิบแปดหน้าเก้าสิบห้า เมื่อเธอปฏิบัติเธอก็จะมีผัสสะ เพราะจะต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทำให้เรารู้สึกได้คิดได้จำได้ เมื่อมีผัสสะแล้วเราจะเกิดความหวั่นไหว ความเสื่อมไม่เที่ยง มันจะแปรเปลี่ยนไปห้าเป็นภาวะอย่างอื่นให้เธอได้ได้พิจารณา ต่อไปยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าหน้าสี่สิบเอ็ด พรหมจริยสูตร ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ใช่เพื่อ พระพุทธเจ้าบอกเราประพฤติพรหมจรรย์นี้ ไม่ใช่เพื่อจะลอกล่อลวงคน ให้มาทำบุญไม่ใช่ สองไม่ใช่เพื่อจะเกลี้ยกล่อมคน ข้อสามไม่ใช่อานิสงส์คือลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญไม่ใช่ ข้อสี่ไม่ใช่จะอ้างวาทะว่าใครจงรู้จักเรา แท้จริงเราปฏิบัติ พวกเธอปฏิบัติเหมือนกัน เพื่อสำรวมระวัง หนึ่งสองเพื่อละ สามเพื่อคลายกำหนัด สี่เพื่อดับทุกข์นี่คือคำสอนของเรา นะอันนี้ย่อๆแล้วกันนะ ทีนี้ทำยังไงจะเบื่อหน่าย พระเจ้าก็ตรัสบอกอีก นิพพิทาสูตรว่าด้วยความเบื่อหน่าย เพราะถ้าเราไม่เบื่อหน่ายเราจะคลายความยินดีได้ยาก เราต้องเบื่อหน่ายก่อน เราจึงคลายกำหนัดคลายความยินดีได้ง่าย ถ้าเธอยังกำหนัดยินดีเธอไม่เบื่อเลยเธอมีแต่สนุกมีแต่มัน ถูกไหม แล้วจะออกจากกามได้ไง เธอต้องเบื่อหน่าย อย่างคุณทรายเนี่ยเบื่อยัง แฟนนอกใจเนี่ย ทำไมก็ถึงทิ้งเรา เบื่อยัง ไม่เบื่อมีใหม่อีกเดี๋ยวทิ้งอีก เดี๋ยวแกมีลูกเลี้ยงลูกเขาเนี่ยเบื่อแล้ว เนี่ยมันมันแปรปรวนกามมันแปรปรวนไม่มีเที่ยง เมื่อสิ่งที่ไม่เที่ยงแล้วเธอเข้าใจคำว่าเที่ยง มันก็ทุกข์กันสิ ทำห้าต่อไปเนี้ยถ้าเธอเจริญและทำให้มากย่อมเป็นไปเพื่อเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัดเบื่อหน่ายเขาเรียกนิพพิทา คลายกำหนัด ก็คือ วิราคะ นะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว มีห้าข้อ หนึ่ง พิจารณาความไม่งามในกาย กายเรามีอะไร กายเขาก็มีอะไร ไม่อาบน้ำก็เหม็นเธอพิจารณาดูเถอะ สอง กำหนดหมายปฏิกูลในอาหาร เราจะเป็นอรหันต์ก็ต้องกินอาหาร เริ่มปฏิบัติก็กินอาหาร ในอาหารเนี่ยจะมีรูปรส กลิ่นเสียงสัมผัสหมดเลย เสียงไม่มีเขาก็ กินอาหารแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย <coughs> เนี่ยเพื่อให้ครบกามคุณห้า ให้เห็นว่ามันปฏิไม่มีอะไร มันก็คือขี้ แม้กระทั่งไอ้อะไรนะ ทุเรียนนะ นี่ ทุเรียนเขาว่า ไอ้เวียดนามเขาส่งโอ้โหหลายคันรถมากเลย ไปส่งจีนจีนเขาไม่รับซื้อเพราะมีเชื้อมะเร็ง เธอกินดีไม่ดีกินเชื้อมะเร็งเข้าไปนะ <laughs> ก็อ่านดูข่าวแล้วกันอาตมาก็ฟังข่าวเอา เธอต้องกำหนดกะปฏิกูลนะเธอลองเคี้ยวๆสิไอ้ทุเรียนที่ว่าเธออร่อยๆเคี้ยวยอบยอบยอบคายในมือ มันมีแต่ฟอง น้ำลายเธอกลับไปกินใหม่ได้ไหม ของตัวเองเธอกินได้ แล้วของอื่นเธอกินได้ไหมเห็นไหมมันไม่ง่าย ข้อสามกำหนดหมายไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวง โลกคือความไม่เที่ยง กำหนดหมายคือ กำหนดหมายคือมีสัญญาเลยว่าไอ้ความไม่เที่ยงเนี่ย มันไม่น่าไปเพลิดเพลินกับมัน อะไรไม่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมอารมณ์มันไม่เที่ยง ไม่ควรไปเพลิดเพลิน สิ่งใดไม่เที่ยง เธอจะยึดไว้ทำไมอ่ะมันก็ทุกข์ก็สิ สิ่งที่ไม่เที่ยงสุขก็ทุกข์ทุกข์พระเจ้าค่ะเอาทุกข์จะเอาไว้ทำไม กาหม่อมฉันชอบ แต่ชอบของไม่เที่ยง พุทธเจ้าให้พิจารณาความไม่เที่ยง ไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวงข้อสี่ พิจารณาความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง สังขารคือปรุงแต่งกายวาจาใจ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย เห็นผู้หญิงมาเนี่ยโอ้จับแก้ผ้าหมดแล้ว ไม่ได้จับเขาไปแก้ผ้านะ ไม่ใช่ไปจับเขาไปแก้ผ้า เพียงแต่เออมันแก้ผ้ามันจะมีอะไร เขาดูเนื้ออกก่อน ผู้ชายดูเนื้ออกดูก้น กามมาเป็นหลักเลย จะเธอสังขารทางกายทางวาจาหรือทางใจที่ไปชอบมัน <coughs> เนี่ย <coughs> มันไม่เที่ยง ไปสังขารปรุงแต่งให้เราทุกข์เปล่าๆก็ห้าเข้าไปตั้งมรณะสัญญาไว้ในภายใน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลื่อนมรณะแปลว่าเคลื่อนแปลว่าตาย แปลว่าพรากจากกัน นะ ตั้งไว้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพรากจากกัน มันต้องเคลื่อน มันต้องจากกันไม่มีอะไรที่จะไม่พรากจากกัน เธอเนี่ย ญาติก็ต้องตาย รักแสนรักก็ต้องจากกันไป อีกอันหนึ่งคีลานสูตรเล่มยี่สิบสองข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หน้าสองศูนย์หนึ่ง ภิกษุทุพพลภาพเป็นไข้ผู้เจ้าก็ไปเยี่ยม เหมือนกัน ผู้เจ้าให้พิจารณาห้าข้อเนี่ย นะ บอกว่าถ้าเธอพิจารณาห้าข้อเสมอเนี่ย นะถ้าเจริญและทำให้มาก อาเสวนาพหุลีกัมมัง ย่อมเป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลาย กำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว เราก็จะตรัสรู้ รู้ตามที่เจ้าท่านตรัส ใช่ไหม อ๋ออันนี้ลืมไป ไอ้การเกิดเนี่ยประสูติเนี่ยเราก็ต้องประสูติเกิดทางจิตวิญญาณไง จิตวิญญาณที่ จิตวิญญาณที่เราได้รู้ตื่นเนี่ยมันเกิดกับเราแล้ว นะปฏิบัติตามเราก็รู้ตามพระเจ้าท่านตรัส เอาตัวนี้ก้าวเรื่องเลยนะตั้งใจฟัง จะพูดถึงอเนญชาสัปปายสูตร ตามพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ นะ อเนญชา หรือสมาบัติแปด อเนญชานี่แปลว่าสภาพปรุงแต่งจิตให้มั่นคง นะ สภาพปรุงแต่งจิตให้มั่นคงก็คือให้มีสมาธิจิตใจเราก็จะมั่นคง ก็ได้สมาบัติแปดสมาบัติแปดคือรูปฌานสี่กับอรูปฌานอีกสี่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน สัปปายะอ่ะ สัปปายะก็คือสภาพที่คอยเอื้อสภาวะที่เกื้อหนุน สภาวะที่ช่วย ให้เรามีจิตตั้งมั่น เพราะงั้นเธอจะต้องอยู่ด้วยมหคตะสภาพยิ่งใหญ่มหคตะนี่ สภาพที่ยิ่งใหญ่ มีอิทธิบาทสี่เป็นตัวกำหนด จนทำให้เราวิมุตติพอเราได้อเนญชาสัปปายะแล้วเนี่ย มีเจ็ดอย่างหนึ่งที่อยู่ ที่อยู่ต้องเป็นสัปปายะ ผ่านมาแล้ว ไม่ใกล้ไม่ไกลมีสัตบุรุษอยู่ เสียงไม่รบกวนมากอาหารพอใช้ได้ไม่ไกลไม่ไกลนัก โคจรที่จะไป สถานที่เราไปต้องเอื้อประโยชน์ให้เธอได้มั่นคง เธอเป็นหนุ่มๆไปไปที่สถานที่เขา เล่นจำบะเดี๋ยวก็เธอก็เสร็จ นะที่อยู่ที่โคเธอต้องไปไหนเออไปพบพระพระที่ให้เธอให้ปัญญา นะให้ปัญญาเธอ สามเวลาพูดคุย ผัสสะเวลาพูดเนี่ย เวลาพูดคุยเธอต้องพูดอยู่ในคาถาวัตถุสิบเท่านั้น เธอจะคุยกับคนเนี่ย คนจะต้องคุยในคาถาวัตถุสิบ คาถาวัตถุสิบคืออะไร เล่มยี่สิบสี่ข้อหกสิบแปดหน้าร้อยห้าสิบ ให้เป็นคนมักน้อย สอง มักน้อยก็คือเอาน้อยๆสันโดษคือใจพอ แค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอมันก็ไม่ทุกข์ไง เพราะเรามักน้อยแล้วอะนะ สามสงัดจากกิเลสจากสิ่งเราไปติดไปยึดไปผูกพัน ก็พอสมควรเวลาอีกแล้ว ตั้งใจฟังไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะจบลงในว่าเอ๊ะทำไมไม่ไม่นิพไม่ปรินิพพานในปัจจุบัน น่าไปคราวหน้าต่ออนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ